หนูไม่รังเกียจยายแน่นะ ยายสกปรกมอมแมมออกอย่างนี้ ไม่กล้าขึ้นไปบนบ้านของหนูหรอกจ้า
ได้เลยจ้า ยายขึ้นมาได้เลย หนูอนุญาต
ยังไม่ทันสิ้นเสียงของบุหงา ร่างของหญิงชราก็พุ่งวูบขึ้นมาบนบ้านอย่างรวดเร็วและกลืนหายเข้าไปในร่างของบุหงา โดยที่เวหาไม่ทันได้ตั้งตัว เสียงแหบแห้งของหญิงแก่ก็ดังออกจากปากของบุหงา หมู่บ้านห้วยจระเข้ มีหมอผีอาคมกล้าคนหนึ่ง ชื่อสินธุ หมอผีคนนี้แต่งงานอยู่กินกับเมีย ชื่อนางอาลีมานานหลายปี แต่ไม่มีลูกสืบสกุลแม้แต่คนเดียว ทั้งคู่จึงตัดสินใจไปขอลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณต้นไทรใหญ่ใกล้กับแม่น้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งล่ำลือกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณต้นไทรนี้ สามารถดลบันดาลให้คนที่มีลูกยากเกิดมีทายาทขึ้นมาได้ หลังขอพรและนำของเซ่นสังเวยมาบูชาเรียบร้อยแล้วสินธุกับเมียก็เดินทางกลับระหว่างทางนางอาลีได้ยินเสียงบางอย่างในพงหญ้าข้างทาง จึงชวนสินธุเข้าไปดู
เอ๊ะ เสียงเด็กที่ไหนมาร้องแถวนี้ ที่นี่ไม่เห็นมีบ้านคนอยู่สักหลัง
เมื่อเข้าไปดูก็เห็นร่างของเด็กชายวัยแบโบ นอนร้องไห้อยู่ในพงหญ้า ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นแม่ นางอาลี จึงรีบไปอุ้มเด็กคนนั้นขึ้นมา
เด็กผู้ชายเสียด้วย หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับรู้คำขอของพวกเรา เลยส่งเด็กคนนี้มาให้ ดูสิ น่ารักน่าชังเหลือเกิน
เดี๋ยวก่อนอารี เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกมนุษย์
ด้วยความที่มีวิชาอาคมอยู่ในตัว สินธุได้เพ่งกระแสจิตดู ก็เห็นว่าเด็กคนนี้ เป็นลูกของผีหลังกลวงซึ่งเป็นผีจำพวกอสุรกาย ที่ไปสมสู่กับมนุษย์ แล้วเกิดมีเด็กครึ่งอสุรกายขึ้นมา ผีหลังกลวงจึงต้องหามนุษย์เลี้ยงดูลูกของตน
จะบ้าเหรอพี่ ก็เห็นอยู่ชัดๆว่าเป็นลูกคน โถ พ่อคุณ น่าสงสารออก
ก็แล้วถ้าเป็นลูกคนทำไมถึงรอดมาได้ล่ะ ทั้งที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่แม้แต่ชิ้นเดียว เนื้อตัวก็ไม่มีร่องรอยถูกยุงกัดหรือว่ามดกัด มันผิดปกติอยู่นะแม่อารี
ไม่รู้ล่ะ พี่อย่าบอกนะว่าจะให้ข้าทิ้งเด็กไว้ ข้าไม่มีทางทิ้งเด็กไว้ที่นี่แน่ เราเองก็ไม่มีลูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะรับรู้ แล้วส่งเด็กคนที่มีความพิเศษมาให้ จะเป็นคนหรือครึ่งคนยังไงก็ช่าง ข้าจะเลี้ยงแกเอง พี่คงไม่ใจร้ายเกินไปหรอกนะ
เมื่อเห็นเมียปักใจเชื่อไปแล้ว สินธุเองก็ไม่อยากจะขัดใจเมีย เพราะเพ่งกระแสจิตดูแล้ว เด็กคนนี้ก็ไม่ได้มีรังสีแห่งความดุร้ายอะไร ผีหลังกลวงเป็นผีที่มีบุญแต่ทำกรรมไว้มาก จึงตกวิบากอยู่ในสภาพภูต ที่พยายามทำความดีเพื่อให้หลุดพ้นจากความเป็นมนุษย์ สินธุจึงบอกกับเมียไปว่า
จะรับเลี้ยงเอาไว้ก็ได้ เด็กคนนี้คงจะมีวาสนากับเรา จะว่าไปแล้ว เขาก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไรหรอก เขาเป็นลูกของผีหลังกลวง ผีพวกนี้มันมีสัจจะ มักจะชอบไปช่วยคนสร้างวัดสร้างวา เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากความเป็นภูต ถ้าเลี้ยงเอาไว้ดีๆ เขาก็คงจะรักและตอบแทนบุญคุณของเราตามสมควรนั่นแหละนะ
ได้ยินดังนั้นนางอาลีก็แสนจะดีใจ รีบพาเด็กน้อยกลับไปเลี้ยงดูที่บ้าน สินธุตั้งชื่อให้เด็กว่าเวหา แต่วันเวลาผ่านไปถึงสองปี เวหากลับไม่มีทางที่จะเดินได้ สินธุจึงไล่คาถา แล้วล้วงเอาก้อนเศร้า ที่ทวงตัวเด็กออกไปจากกลางหลังของแก เด็กก็สามารถลุกขึ้นเดินได้ จนกระทั่งเด็กชาย มีอายุได้ห้าขวบ นางอาลีก็เกิดตั้งท้อง และคลอดลูกสาวออกมา ตั้งชื่อแกว่าบูงา เด็กทั้งคู่จึงเติบโตขึ้นมาด้วยกัน จนย่างเข้าสู่วัยหนุ่มสาว วันหนึ่งสินธุกับอาลีได้เรียกลูกๆเข้ามาหา
พ่อรู้สึกว่าตัวเองแก่ตัวลงเต็มที จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ ดังนั้นวันนี้ พ่ออยากจะบอกความจริงให้เจ้าทั้งสองคนได้ฟัง เจ้าเวหาไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของพ่อกับแม่ แต่พ่อกับแม่ก็รักเจ้า เหมือนเป็นลูกแท้ๆคนหนึ่ง
อะอะอะไรนะ ข้าไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อกับแม่งั้นเหรอ
เวหาอุทานออกมาอย่างตกใจ บูงาเองก็ถึงกับทำหน้าเหวอ เพราะตั้งแต่ลืมตาดูโลกขึ้นมา เธอก็มีเวหาเป็นพี่ชาย แต่ไม่นึกว่าเวหา จะเป็นเพียงพี่ชายบุญธรรม
ถ้าพี่เวหาไม่ใช่ลูกของพ่อกับแม่ แล้วพี่เวหาเป็นลูกของใครล่ะจ๊ะ
เวหาเป็นลูกของผีหลังกลวง ที่ทิ้งไว้เพื่อให้พ่อกับแม่เก็บมาเลี้ยง เพราะครึ่งหนึ่งของเวหาเป็นมนุษย์ ผีหลังกลวงนี้เมื่ออายุครบยี่สิบปีก็จะแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาโดยเฉพาะเวลาโกรธ และปีนี้เวหาก็อายุครบยี่สิบปีพอดี พ่อจึงต้องเรียกเจ้าสองคนเข้ามา เพื่อบอกความจริงให้ฟัง เวหาจะได้ระมัดระวังตัว ไม่เผลอไปแสดงตัวว่าเป็นลูกของผีหลังกลวงและไปทำร้ายใคร เรื่องนี้เนี่ยนอกจากพ่อกับแม่แล้ว ก็ไม่มีใครรู้เรื่องอีก
มิน่าล่ะ หมูเนี่ย ข้าถึงรู้สึกว่าหลังของข้ามันกลวง ข้าเองก็ตกใจอ่ะ ไม่กล้าบอกใครให้รู้ ที่แท้เป็นเพราะข้าไม่ใช่มนุษย์นี่เองอ่ะ
เวหามีสีหน้าที่เศร้าหมองลง เมื่อรู้ความจริงกับเชื้อสายของตน ด้วยเขาเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติในตัว แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว บูงาก็ไม่ได้รังเกียจพี่ชายบุญธรรม เธอกลับรู้สึกเห็นใจเวหาเสียด้วยซ้ำ จึงพูดปลอบใจไปว่า ทั้งตัวเธอเอง และพ่อกับแม่ ก็ยังคงรักและหวังดีกับเวหาดังเดิม
เวหา พ่ออยากจะขอคำสัญญาจากเองเอาไว้สักข้อหนึ่ง เพื่อที่พ่อจะได้สบายใจ เองให้สัญญากับพ่อได้ไหม ว่าต่อแต่นี้ไป เองจะปกป้องคุ้มครองบุหงา ไม่ให้ได้รับอันตรายจากทั้งตัวเอง และจากสิ่งอื่นหรือว่าคนอื่น
ข้าขอสัญญาว่า จะรักและปกป้องน้องบูหงา ยิ่งกว่าชีวิตของข้าเสียด้วยซ้ำไป
เวหารับคำอย่างเต็มใจ สร้างความโล่งใจให้กับสินธุและอาลีเป็นอย่างมาก ต่อมาในหมู่บ้านก็ได้เกิดมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านล้มตายลง สภาพโดนควักไส้พุงไปกินจนหมด สร้างความร้อนใจให้แก่ผู้ใหญ่เมฆจึงมาปรึกษากับสินธุ
อืม ข้าคิดว่าไม่น่าจะใช่สัตว์ป่าที่มากัดกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านหรอก มันน่าจะเป็นผีปอบมากกว่า ผู้ใหญ่จะต้องประกาศให้ชาวบ้านระวังตัว อย่าออกไปไหนตอนกลางค่ำกลางคืน ปอบมันจะร้ายกาจถึงขนาดอาละวาดทำร้ายคนเชียวหรือพ่อหมอ สันดานของปอบนะ มันชอบกินเครื่องในคนมากกว่าอะไรทั้งปวง พอกินสัตว์ไปนานๆ มันก็ต้องหันมากินคนอย่างแน่นอน ปอบที่มีฤทธิ์มาก มันจะออกล่าคนกินทั้งที่ยังเป็นๆ
ผู้ใหญ่เมฆทำตามที่สินธุแนะนำ ส่วนสินธุเองออกตามล่าผีปอบ จนไปทำลายผีปอบลงได้ตนหนึ่ง ซึ่งทุกคนต่างเข้าใจว่า มันคือผีปอบที่เข้ามาอาละวาดในหมู่บ้าน เมื่อหมอผีจัดการมันลงได้ จึงพากันโล่งใจไปตามๆกัน แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีหญิงแก่เข้ามาที่บ้านของสินธุ ซึ่งขณะนั้นได้ออกไปทำธุระกับอาลี เหลือแต่บูงากับเวหา ที่เฝ้าบ้านตามลำพัง
อีหนูเอ๋ย ยายหลงทางมา ยายหิวข้าวเหลือเกิน ขอข้าวกินหน่อยได้ไหม นึกว่าสงสารคนแก่เถอะ
น่าสงสารยายจัง ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะหาข้าวให้ยายกิน
อย่าเพิ่งไปไว้ใจแกเลยบูหงา ผีปอบเพิ่งถูกกำจัดไปหยกๆ อาจมีผีตัวอื่นอีกนะ
เวหานึกสงสัยในตัวของหญิงชรา จึงเตือนบูงาไว้ไม่ให้ใจแก แต่บูงาคิดว่าหญิงชราไม่น่าจะมีพิษภัยอะไร
ยายก็เป็นคนแก่คนหนึ่ง อีกอย่าง ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางวัน ผีที่ไหนจะออกมาล่ะ
หนูไม่รังเกียจยายแน่นะ ยายสกปรกมอมแมมออกอย่างนี้ ไม่กล้าขึ้นไปบนบ้านของหนูหรอกจ้า
ได้เลยจ้า ยายขึ้นมาได้เลย หนูอนุญาต
ยังไม่ทันสิ้นเสียงของบุงา ร่างของหญิงชราก็พุ่งวูบขึ้นมาบนบ้านอย่างรวดเร็วและกลืนหายเข้าไปในร่างของบุงา โดยที่เวหาไม่ทันได้ตั้งตัว เสียงแหบแห้งของหญิงแก่ก็ดังออกจากปากของบุงา
<laughs> คราวนี้แหละ กูจะได้แก้แค้นไอ้สินธุที่มันฆ่าลูกกูตาย วันนี้กูจะทำให้มันเสียใจอย่างที่สุด
ที่แท้ มึงก็เป็นผีปอบ ออกไปจากร่างน้องกูเดี๋ยวนี้นะ
เรื่องอะไรกูจะออก กูหาโอกาสแก้แค้นไอ้หมอผีมานาน วันนี้กูจะกินลูกมันให้หายแค้น อย่างนี้มันอยากโง่เองทำไม
ถ้ามึงไม่ออกจากตัวน้องกู มึงได้เห็นดีกับกูแน่
เวหาตั้งใจทั้งโกรธจา ตาทั้งคู่ลุกวาวข้างหลังเกิดเป็นรูกลวงเบ่งพลังให้เห็นกล้ามเนื้อเป็นมัดๆยายแก่ก็คือปอบตัวที่พ่อของตนออกตามล่าแต่แท้แล้วมันยังไม่ตาย
มึงเป็นผีหลังกลวงหรอกหรือ แต่มึงจะทำอะไรได้ มึงช่วยน้องมึงไม่ทันแล้ว
จากนั้นมือของปอบก็พุ่งทะลุหน้าอกกระชากหัวใจของบุงาออกมา บุงาร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวดล้มลงนอนสิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตาของเวหาฉับพลันร่างของผีปอบก็ลอยวูบออกจากตัวของบุงาพร้อมกับเวหาทะลาเข้าหาร่างของน้องสาวเขาร้องไห้โฮวางร่างของบุงาลงก่อนจะพุ่งตัวติดตามนางปอบไปขณะที่เวหาติดตามนางปอบไปสินธุกับอาลีก็กลับมาถึงที่บ้านพอดีเมื่อเห็นลูกสาว นอนตายอยู่ในสภาพควักหัวใจออกมาและมีรอยเลือดหยดเป็นทางเข้าไปในป่าส่วนเวหาหายตัวไปสินธุจึงคิดว่าเป็นการกระทำของเวหา
เอ็งเห็นหรือยังอารี ผีมันก็ยังเป็นผีอยู่วันยังค่ำในที่สุดมันก็ฆ่าลูกของเราจนได้
ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ว่าเวหามันจะทำแบบนี้
เป็นความผิดข้าเองที่หลงไว้ใจผีข้าจะตามไปคิดบัญชีกับมัน
สินธุตามรอยเลือดเข้าไปในป่า ตามมาไกลแต่กลับไร้วี่แววของผีหลังกลวง ครั้งแล้วก็นึกขึ้นมาได้ตนได้ทิ้งอาลีไว้ที่บ้านตามลำพังหมอผีชรารีบกลับมาที่บ้านซึ่งก็เป็นไปตามคาดสินธุได้ยินเสียงร้องให้ช่วยของเมียดังลั่นขึ้น
มึงอย่าอยู่เลยไอ้ผีระยำเสียแรงกูรักกูสงสารมึงแต่มึงกลับเนรคุณกู
สินธุคำรามออกมาเขาเห็นหลังเวหา ที่กำลังกอดรัดกับใครคนหนึ่งอยู่ จึงพุ่งดาบลงอาคมไปปักเข้ากลางหลังทันที ได้ยินเสียงร้องของเวหา และหญิงชราดังขึ้นพร้อมกัน ก่อนที่เวหาจะหันกลับมา พร้อมมีร่างหญิงชราที่เขากอดรัดอยู่ ปลายดาบเสียบทะลุทั้งร่างของเขาและหญิงชราคนนั้น
พ่อ ข้า จับนางปอบมันได้แล้ว มัน มันเป็นคนฆ่าบุงหงา
เวหาเค้นเสียงออกมาอย่างยากลำบากพร้อมสำลักเลือดออกทางปากและจมูก
ว้าย เวหาลูกแม่ พี่สินธุ เวหามาช่วยข้าไว้ ยายแก่คนนี้ต่างหากที่มันจะทำร้ายข้า
ใช่ กูเองที่เป็นคนฆ่าลูกมึง เป็นไงล่ะ ทีนี้มึงรู้หรือยังว่าหัวอกพ่อแม่ที่ลูกถูกฆ่าตายมันรู้สึกยังไง มึงกับกูต้องจองล้างจองผลาญกันไปแบบนี้แหละ <laughs>
นางปอบเค้นเสียงหัวเราะออกมาแต่สินธุถึงกับสะอึก เขาจึงมองร่างบุหงาที่นอนตายอยู่บนพื้น และร่างของเวหาที่กำลังกระอักเลือดออกมาเป็นริมๆส่งสัญญาณว่ากำลังจะสิ้นชีวิตในไม่ช้านี้แล้ว พลันนั้นสินธุ ก็ทรุดตัวลงนั่งอย่างหมดแรงเอ่ยขอโทษลูกบุญธรรมออกมา
เวหา พ่อขอโทษนะ พ่อเข้าใจเองผิดไป
เวหาใช้พละกำลังที่เหลืออยู่ ดึงดาบออกจากหลัง ร่างของเขากับนางปอบก็แยกออกจากกันทรุดหวบลงไปกอง อาลีทลาเข้าไปประคองลูกชาย
เวหาลูกแม่ เอ็งเป็นไงมั่ง
แม่ ข้าเสียใจ ข้าขอโทษที่ทำตามสัญญาว่าจะปกป้องน้องไม่ได้
แม่เข้าใจเอง แม่ไม่โทษเอ็งหรอก ไอ้ลูกชายของแม่
อาลีหลั่งน้ำตาออกมา สินธุมองดูเวหา ด้วยความรู้สึกใจหาย เขาหันมาทางนางปอบที่ดวงวิญญาณของมันกำลังจะแตกดาบ ไปพูดกับมันด้วยน้ำเสียงที่สำนึกผิด
จะตามจองเวรกันให้ได้อะไรขึ้นมาอีก นอกจากความแค้นที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้าเสียลูกสาวไปชดใช้ให้กับเอง ที่ไปทำให้ลูกเองตาย ทั้งที่ลูกข้าก็ไม่ได้รู้เห็นกับข้าด้วย แล้วข้าก็กำลังจะเสียลูกชายไปอีกคน ข้ามีชีวิตอยู่ ไม่สู้ตายไปซะยังจะดีเสียกว่า เองจะตามจองเวรข้าก็ตามใจ แต่ข้าจะไม่ขอติดอยู่ในวังวนนั้นอีก ข้าจะเลิกเป็นหมอผี และจะบวชเป็นพระไปตลอดชีวิต เพื่ออุทิศผลบุญให้แก่ลูกสาว และลูกชายของข้า ส่วนเอ็ง ข้าอโหสิกรรมให้
นางปอบนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะมองที่หมอผีด้วยแววตาที่อ่อนลง มันยิ้มน้อยๆมาให้ แล้วร่างของมันก็สลายหายไปในอากาศ เวหาเองก็มองพ่อบุญธรรม ด้วยสายตาอันเศร้าสร้อย จากนั้นลมหายใจของเขา ก็สิ้นสุดลง พลันเลือนร่างของเวหาก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าของสินตูและอาลี ทั้งคู่จับมือกันข้างหนึ่ง แล้วยกมืออีกข้างขึ้น โบกลาก่อนจะพากันหายวับไป เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ